สำหรับข้อสอบอนุกรมครับจะมีอยู่แนวหนึ่งที่ออกสอบบ่อยๆแล้วก็มาทุกปีแต่มันอยู่ที่ว่าบางปีคุณไปสอบภาคเช้าหรือภาคบ่ายอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นข้อสอบคนละชุดแต่คือมันมาตลอดอยู่แล้วอย่างน้อยๆหนึ่งข้อแล้วผมว่ามันไม่ยากเกินไปถ้าเราสามารถใช้สายตานะครับในการจับสังเกตได้อ่ะวันนี้ผมเอาแนวข้อสอบที่มีอยู่เนี่ยมาเขียนให้นะครับ สี่ข้อนะเป็นแนวข้อสอบจริงแต่ว่าเขียนผ่านมือตัวเองนะครับจากจากจากคลังจากความทรงจำจากที่บันทึกไว้เนี่ยสี่ข้อดูเร็วๆนะฟรืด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 อ่ะ มันคือข้อสอบอนุกรมแบบที่เวลาคุณเห็นนะผมจะบอกงี้เลยนะครับ อย่างแรกเลยคือลักษณะของมันเนี่ยนะมันจะเป็นโจทย์ยาวๆยาวๆคือยังไงคือโดยประมาณนะครับจะมีเลขอยู่ตั้งแต่ประมาณเจ็ดตัวขึ้นไปเนี่ยคุณลองดูดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไอ้นี่มีแปดนะครับข้อนี้เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับอันเนี้ยอันที่หนึ่งก่อนนะอันที่สองนะครับลองสังเกตว่ามันจะมีเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวลดหรือบางทีก็เพิ่มเพิ่มแล้วก็ลดแล้วก็ลดแล้วก็เพิ่ม <coughs> แล้วก็ลดอย่างเงี้ย <coughs> เป็นลำดับของมันเป็นจังหวะของมันนะครับ เนี่ยลองดูดิ ไอเนี้ยเพิ่มไอเนี้ยลดไอเนี้ยเพิ่มไอเนี้ยลดไอเนี้ยเพิ่มเห็นไหมไอนี่ลดไอนี่เพิ่ม เนี่ยดูนะตัวนี้มาตัวนี้เพิ่ม ลดเพิ่ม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 ลดอ่ะดู ลดเพิ่ม ลดเพิ่ม นะแล้วก็เพิ่ม แล้วก็เพิ่มเพิ่มเนี่ยมันจะเป็นจังหวะของมันอย่างเงี้ยนะครับมันจะเอาแน่เอานอนกับมันไม่ได้ เดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวลดนะอันนี้ลด อันนี้เพิ่มอันนี้ลดอันนี้เพิ่มอันนี้ลดอันนี้ เพิ่มอันนี้ลดอย่างเงี้ยจังหวะอย่างเงี้ยเดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวลดเดี๋ยวลดลดเพิ่มเพิ่มนะครับเจอแบบนี้สันนิษฐาน นะครับ สันนิษฐานว่ามันจะเป็นวิธีการแบบกั้นห้อง อ่า พอเราสันนิษฐานว่าเป็นแบบกั้นห้องทำยังไงอ่ะเราเราเราเริ่มลุยเลยนะครับ เรากั้นห้องมันจะมีที่แนวข้อสอบกพนิยมออกนะจริงๆในทฤษฎีเนี่ยโอ้มันจะกั้นแปดตัวต่อหนึ่งห้องก็ได้นะครับแต่ทฤษฎีกพเนี่ยมันจะออกสอง สองหรือสามนะครับเราก็ลองกั้นสองก่อน ก็เนี่ยฮะให้สองตัวมันอยู่ด้วยกัน สองตัวให้มันอยู่ด้วยกันจูจีกันเป็นผัวเป็นเมียนะครับสองตัวอยู่ด้วยกันนะครับแล้วเราก็ใส่ใส่กล่องของเราเอาไว้แล้วก็กั้นอีกตัวนะเหมือนจุดๆๆอย่างเงี้ยแสดงว่าไอ้ไอ้ตัวเนี้ยที่เราจะหามันก็จะมีเพื่อนของมันอยู่ในห้องอีกตัวหนึ่งนะอ่ะทีนี้เราก็ลองมาหาเลยนะครับ step แรกๆที่ผมแนะนำเลยนะครับก็คือให้ไอ้ตัวหน้าเนี่ยไอ้เนี่ยคือตัวหน้าใช่ไหมให้ตัวหน้า เหมือนคุณใช้สายตาเพราะว่าทำข้อสอบอนุกรมมันจะต้องไวนะครับคุณใช้สายตามองเทียบระหว่างตัวหน้ากับตัวหน้าก่อน อ่า นะคืออะไรถ้าข้อนี้คุณจะเห็นว่ามันห่างกันอยู่เท่าไหร่ห่างกันอยู่สองถูกไหมสิบห้าไอ้นี่ห่างกันอยู่เท่าไหร่ห่างกันอยู่สี่นะครับสิบเก้าไปยี่สิบห้าห่างกันอยู่หก นะก็คืออะไรสอง สี่ หก แสดงว่าไอ้นี่ก็ต้องห่างกันอยู่แปดถูกไหมสอง สี่ หก แปดอ่ะ นะก็เป็นความสัมพันธ์คือถ้าตีมาอีกชั้นเนี่ยมันก็คือบวกสอง บวกสองไอ้นี่ก็บวกสอง นะสอง สี่ หก แปดนะครับเพราะฉะนั้นยี่สิบห้าบวกแปดเป็นเท่าไหร่ยี่สิบห้าบวกแปดเป็นสามสิบสามนะครับก็ตอบข้อข้อนี้จบแล้วนะครับคือจริงๆถ้าเสียเวลาอีกก็มาหาข้างบนก็ได้แต่ก็ไม่ต้องเพราะว่าเราได้เราได้คำตอบเป้าหมายเราแล้วนะครับแต่ถ้าจะหาตรงนี้ก็เราจะเห็นว่ามันห่างกันเท่าไหร่ห่างกันสามถูกไหม แล้วอันเนี้ยอันเนี้ยห่างกันบวกไปอีกห้านี่ไงก็คือน่าจะเป็นสาม ห้าและอันนี้ก็เจ็ด อ่าแต่ไม่จำเป็นจะต้องหาอ่าลองมาดูข้อนี้เลยเห็นไหมยาวฟืดอย่างนี้นะครับแสดงว่ามันน่าจะเป็นอะไรน่าจะเป็นกั้นแบบนี้ก็กั้นไปเลยครับ นะแล้วตรงนี้ก็กั้นสมาชิกของมันแล้วก็ให้มันอยู่ ให้มันอยู่กับตัวที่เราจะหาอ่า ทีนี้วิธีการก็เหมือนกันก็ดูอะไรอีกตัวหน้ากับตัวหน้าอีก นะตัวหน้ากับตัวหน้าอีกเพราะเราเนี่ยลองคุณลองมองด้วยสายตาอย่าพึ่งแบบตะบี้ตะบันบวกลบคูณหารเลย <coughs> พอมองด้วยสายตาเราจะเริ่ม แยกแยะความแตกต่างระหว่างตัวเลขของมันได้ คืออนุกรมมันเป็นการคำนวณผสมไหวพริบอะนะเนี่ยเราจะเริ่มแยกแยะความแตกต่างระหว่างเลขของมันได้มันคืออะไรครับอันนี้ก็คือบวกสามถูกไหมอันนี้แล้วก็บวกไปอีกสามถูกไหมครับอันนี้ก็บวกไปอีกสามอันนี้ก็บวกไปอีกสามเนี่ยอันนี้ก็บวกไปอีกสาม นะแล้วก็ตอนต่อมานะฮะก็คือตัวหลังกับตัวหลังเนี่ยสิบแปดกับห้าสิบสี่นะครับสิบแปดกับห้าสิบสี่ก็ห่างกันเท่าไหร่ อะไรเป็นสิบสี่อะไรบวกแปดเป็นสิบ สิบเอ่อหกแล้วก็สามสิบหกบวกสามสิบหก นะครับห้าสิบสี่บวกไอ้นี่ตรงนี้ต้องเป็นสี่นะครับก็เป็นห้าสิบสี่ นะตัวนี้ ตัวนี้ต้องเป็นสองนะครับก็เป็นเอ่อ เจ็ดสิบสอง นะเจ็ดสิบสอง นะครับแล้วตอนนี้ก็เป็นอะไร ตัวนี้ต้องเป็น ศูนย์ เก้าสิบอ่า เก้าสิบ นะครับแล้วตรงนี้ต้องเป็น สิ่งที่เราจะหา นะทีนี้เราจะเห็นว่าไอ้ตัวข้างหน้าเนี่ยมันมันเป็นสาม สามหกสาม ห้าสี่สามอย่างเงี้ยเราก็กั้นห้องอย่างนี้ก็ได้จะกั้นอีกครั้งก็ได้นะฮะเพื่อให้มันมองได้ง่ายขึ้น ก็จะสังเกตว่าความสัมพันธ์ของมันเนี่ยมันคือต้องหาความสัมพันธ์ระหว่างเฉพาะตัวหลังกับตัวหลัง ถึงจะได้คำตอบตัวนี้นะครับเอาหาเลยนะครับหก สามสิบหกหารกับห้าสิบสี่เมื่อกี้ก็เป็นแปดถูกไหมแปดทดไว้หนึ่ง สิบแปด สิบแปดอ่ะบวกสิบแปดนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกบวกสิบแปดตัวนี้ก็บวกสิบแปด อ่ะได้แล้วบวกสิบแปดนะครับตัวนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งร้อยแปด นะบวกไปอีกหนึ่งร้อยแปดบวกไอ้นี่อีก <coughs> ก็เป็นอะไร ก็ต้องเป็น แปดแล้วก็เจ็ดดูนี้มีไหมสามเจ็ดแปด นะครับต่อมาข้อที่สิบห้านะไม่ใช่ข้อที่สิบห้าข้อที่สามมันขึ้นต้นด้วยเลขสิบห้านะก็เลยพูดผิดนะครับ เนี่ยเราก็กั้นห้องให้มันอยู่อีกนะครับห้องสอง สอง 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 สองแล้วก็ตัวนี้เป้าของมันนะครับแล้วก็มีเพื่อนล่องหนให้มันอยู่ตรงนี้ นะอ่ะ คุณเห็นอะไรไหมเออข้อนี้มันมองแล้วมันต้องปิ๊งอะไรบางอย่าง เลขตัวหลังเนี่ยสังเกตว่าลักษณะของมันเป็นอะไรหมดเลยเป็นเลขที่เป็นยกกำลังหมดเลยนี่มันมันจะต้องมีเหมือนกับมองไหวพริบตรงนี้ครับนะนี่ก็เป็นสี่ยกกำลังสองเนี่ยไอ้นี่ก็เป็นห้ายกกำลังสองนะครับไอ้นี่ก็เป็น หกยกกำลังสอง ตรงนี้ต้องเป็นเจ็ดยกกำลังสองแต่ว่าไม่ใช่คำตอบอ่ะเขียนไว้ก็ได้สี่สิบเก้าเขียนเล่นๆนะเวลาเหลือ <laughs> แต่ว่าปัญหาของเรามันอยู่ตรงนี้อ่ะเราก็ลองมองให้มันโยงกันเนี่ยทุกตัวโยงกันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ ทุกตัวโยงกันเนี่ย อ่านะฮะ ก็เป็นอะไรครับอันนี้บวกสาม ถูกไหม แล้วอันนี้อ่ะ อันนี้ก็เป็นบวกอีกสาม ไม่ใช่ต้องเป็นบวกสี่ ถูกป่ะ แล้วตัวนี้ ตัวนี้ต้องเป็นบวกอะไรครับ ตัวนี้ต้องเป็นบวกอีกห้า แน่นอนว่าสาม สี่ ห้าอันนี้บวกอีกหก อ่าบวกอีกหกก็ต้องเป็นเท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดบวกหก นะยี่สิบเจ็ดบวกหกก็เป็นสามสิบสาม ตอบ นะ ต่อมาข้อสี่นะพอมันเป็นเลขเยอะๆอย่างเงี้ย นะครับพอมันเป็นเลขเยอะๆอย่างเงี้ยก็ กั้นมันเลย เรายังไม่เจอกั้นห้องสามเลยนะ เพราะว่าแนวข้อสอบยุคหลังๆมันไม่มีอะนะครับคือมันไม่ได้ผมแต่งเองไงมันก็เป็นแนวข้อสอบที่จำมานะครับต่อมา เราก็หาเลยครับนะเราจะเห็นว่าไอ้ตัวที่มันโดดเด่นเหลือเกินเตะตาสาม ห้า เจ็ด เก้าไอ้นี่สิบเอ็ด ถูกไหม ก็คงคงไม่ต้องเขียนเนาะเพราะมันเพิ่มขึ้นทีละทีละเท่าไหร่ทีละสองนะอันนี้อันนี้ด้วยสายตาน่าจะรู้นะครับทีนี้ ถ้าคุณแบบรีบรีบคำนวณเลยอ่ะคุณจะเอาห้ากับตัวนี้มาชนกันถูกไหมมาชนกันมาชนกันแล้วมันจะไม่ได้คำตอบเพราะว่ามันไม่มีความเกี่ยวข้องกันแต่ว่าเวลาทำข้อสอบเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบคำนวณเลยคือดูด้วยสายตาก่อนอ่ะผมให้ดูข้อนี้ดูดูด้วยตาเปล่าใจเย็นเย็นเอ้ยใจเย็นๆก่อน มันมีอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกันข้อนี้มันจะไม่เหมือนกับข้อที่ผ่านมานิดนึงคือคือข้อสอบเขาก็อยากจะออกมาเซอร์ไพรส์เราบ้างนิดๆหน่อยๆอ่ะแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไปอ่ะหมดเวลาเห็นอะไรไหม เนี่ย สามคูณกันไงสามห้าสิบห้า นี่ไงนะครับแล้วก็อะไรฮะตัวนี้ นะห้าเจ็ดถูกไหมสามสิบห้า เจ็ดเก้า หกสิบสาม ถูกไหม เก้ากับสิบเอ็ดก็เป็นสิบเก้าเพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้มันจะต้องเป็นตัวนี้ครับฟืบคูณกันแล้วก็เด้งมาเป็นตัวนี้แต่ปัญหาไอ้ตัวตัวนี้คืออะไร เมื่อเราไม่รู้เราก็ต้องทำแบบหม่อมสุขุมพันธ์บริพัตรครับก็คืออะไรฮะไม่มีกล้อง ซี ซี ที วี ของจริงกูก็สร้างกล้องดัมมี่ขึ้นมา กูโยงการเมืองอีกแล้ว แต่ นี่ไงเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นอะไรครับสาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ดตรงนี้ก็ต้องเป็นสิบสามอ่า สิบเอ็ดคูณสิบสามเป็นเท่าไหร่สิบเอ็ดคูณสิบสามก็เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสามก็จบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนบอกว่าหุยง่ายจังคือเวลาผมเอาคัดมาจากข้อสอบเดี๋ยวเอาเอาให้ดูเนี่ยข้อสอบที่ผมบันทึกเก็บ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 ไว้เป็นสถิติเนี่ยหนีบไอ้ตัวนี้ไว้เลยอย่างเงี้ยนะข้อสอบมันก็จะมีหลายแนวผสมกันไปผสมกันมานะครับเวลาเก็บจากเวลาเข้าสอบเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็จะจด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 เอาไว้นะครับ เนี่ย ผมดึงมาเฉพาะข้อที่มันเป็น เรื่องของ เอ่อกั้นห้องนะครับพอเวลาเราสังเกตเป็นเนี่ยเราจะไปไวมากเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเทคนิคในการสังเกตนะครับกั้นห้องเนี่ยคือยาวๆประมาณประมาณโดยสถิตินะก็คือเทียบจาก ข้อสอบที่มีเนี่ยที่เป็นปึ้งเนี่ยนะครับก็ ประมาณตั้งแต่เจ็ดตัวแปดตัวนะครับเจ็ดตัวแล้วกันประมาณเจ็ดตัวนะครับ แล้วก็มันจะมีขึ้นลงขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยเป็นเอกลักษณ์ของมันเราก็ตีไปเลยว่าคือกั้นห้องนะครับนะวิธีการเวลากั้นห้องเป็นยังไงจะเอาตัวหน้ากับตัวหน้าไปชนกันหรือบางข้อมันอาจจะออกเซอร์ไพรส์มาแบบข้อสุดท้ายวันนี้ก็ได้บอกวิธีการสังเกตไปแล้วนะครับก็เชื่อว่ามันจะต้องโผล่มาในข้อสอบแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องทำให้ได้ในข้อนี้ข้ออื่นมันจะยากมันจะบ้าบอเลยช่างมันแต่ข้อนี้โผล่มายังไงก็ต้องเก็บให้ได้นะครับอย่าพึ่งอย่าพึ่งอยู่ดีๆไปตีแฉกเลยมันเสียเวลานะครับลองลองดูวิธีนี้ก่อนผมบอกหลักสังเกตไปแล้วนะครับมั่นใจว่าทุกคนทำได้แน่นอน